บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอ
กลัวอะไรอะลูก
ฉันยังคง
กลัวเขาเล่นมังกรพ่นไฟเหรอ
หมื่นวันไม่เคยได้
หืม ฮะ กลัวเขาเล่นมังกรพ่นไฟกันเหรอหืมใช่ปะเขาเล่นมังกรพ่นไฟกันกลัวเหรอโอ้ยาย่ากลัวเหรออืมกลัวเขาเหรอเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
แห่งความ
กลัวกลัวกลัวอะซุกซุก <laughs> อ่าเดินมาเดินมา
รักรันจวนน้ำก็หลอกคน
ตกลงกลัวปะเนี่ย กลัวหรือว่าอะไรฮะ
ถูกคมน้ำร้อนครางครวญหัวใจ
ฮะ อย่า อย่า
สลา
อย่าอย่าอย่าหืมหืมเหนื่อยเลยเหนื่อยเลยอย่ากลัวอะไรอ่ะหึกลัวทำไมดูดิหึหึกลัวนะดูดูกล้องดูกล้องเห็นกล้องไหมคะเห็นกล้องไหมคะเห็นกล้องไหมคะ <laughs>
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว
อืมเขาจุดไฟกันแล้วเขาจุดไฟกันแล้วกลัวไหม
แต่ทำไมยังเธอไม่เคยลาไม่เคยมอง
รักเธอเป็นแต่เขา